วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดมิ่งกันนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซื้อหมูกระทะที่เป็นกิโลนะครับผม ที่น้ำจิ้มอร่อยมากเด็ดมากร้านนี้มาดูนะครับหมูกระทะร้านนี้นะครับผม ตลาดมิ่งนะครับผม
มันมีสองคนนั่นแหละมีคนเหมือนกันแต่มันเขียนคนละแบบอ่านหนังสือไม่ออก
นี่สดมากดูกุ้งครับ
ชาบูน้ำดำ
ฮะ
แม่ แม่แหละเดี๋ยวมันไปหา
ไม่ใช่เหรอ
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วหนู นี่มีของหลากหลายมากเลยนะครับมีปลาด้วย มีแมงกะพรุนด้วยนะครับผมดูดิ หมูกระทะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับผมมีเนื้อด้วยนะครับมีเนื้อมี
เอาเนื้อไหม
ได้ทุกอย่างจ้า
ตับหมู มีเชนจี ของที่นี่สดมากเลยนะครับผม
เราลองกิน เราลองกินเนื้อดูไหม
มีเนื้อชาบูด้วยนะเนื้อสไลด์
มีเนื้อสไลด์ด้วยนะครับเนื้อชาบูด้วยนะครับผมเป็นเนื้อสไลด์นะครับผม
อาจจะให้มุกไม่ได้
มีเบคอนด้วย มีสาหร่ายวากาเมะด้วยนะครับ
สาหร่ายมันก็เตะไส้เส้นเส้นแก้ว
มีเส้นแก้วด้วยมีลูกชิ้นเยอะนะครับนี่ดีเด็ดคือน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมาก
มีอันนี้ไข่กุ้งซาลาเปาชีส
อืม เพื่อนๆมาตลาดมิ่งก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับผม
ของข้าว